เหรียญในประเทศญี่ปุ่นพูดว่ายังไงบ้างไปดูกันครับ เดี๋ยวเทออกมาดูกันเลยฟืบอันนี้เป็นเหรียญที่เหลือจากการที่ผมไปญี่ปุ่นมานะครับ เรามาดูกันนะว่ามีเหรียญอะไรบ้าง อันนี้เป็นเหรียญหนึ่งเยนนะครับผม เวลาพูดที่ญี่ปุ่นเนี่ย เราจะไม่พูดว่าหนึ่งเยนนะครับ เราจะพูดว่าเอนนะครับผมคำว่าเยนเป็นเอน อันนี้เนี่ย เวลาเรียกญี่ปุ่นนะครับ จะเรียกว่าอิจิเอน อิจิเอนหนึ่งคืออิจินะครับอิจิเอนหนึ่งเยนนะครับผม ถ้าจะเป็นเงินไทยครับก็จะอยู่ที่ ศูนย์จุดสองหนึ่ง บาท ห้าเยน ภาษาญี่ปุ่นพูดว่าโกเอน โกเอนนะครับผม ตอนที่หยอดเหรียญที่ศาลเจ้านะครับ ให้ใช้เหรียญนี้นะครับ เพราะว่าโกเอนเนี่ยมันเป็นคำที่ดีนะครับ เป็นคำมงคลของประเทศญี่ปุ่นนะครับสิบเยนนะครับผม ภาษาญี่ปุ่นเรียกว่า จูเอน จูเอนเป็นเงินไทยก็คือสองบาทนะครับผมห้าสิบเยน ภาษาญี่ปุ่นเรียกว่า โกจูเอน โกจูเอนห้าสิบเยนก็จะเท่ากับสิบบาทของไทยนะครับผมร้อยเยน ที่ญี่ปุ่นนะครับจะเรียกว่าเฮียกุเอน เฮียกุเอน จะอยู่ที่ยี่สิบบาทไทย แล้วเพื่อนล่ะคิดว่าเหรียญไหนสวยที่สุดสำหรับผมก็คือ โกเอนนะนะมันมีแบบรูตรงกลาง รูตรงกลางนะครับของไทยจะไม่มีนะอันนี้เป็นรวงข้าวด้วย แล้วก็ฟอนต์ก็สวยอ่าผมให้เหรียญนี้เป็น อันที่สวยสุดสำหรับผมนะ